ค่ะวันนี้อานิวชาแนลนะคะ จะมาเปิดร้านยำค่ะ ซึ่งมีของเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยนะคะ ของเซอร์ไพรส์สิ่งนั้นก็คือ ผมของอาดีมเองนะคะ ซึ่งผมของอาดีมนะคะ ตัดมานะคะ เพราะว่ามันยาวเกินไปหนูน่าจะไปเปิดร้านยำกัน ซึ่งจะเป็นของเล่นนะคะไม่ใช่ของจริงนะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะจะเป็นวัตถุดิบของเราเอง ของอาดีมเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นวัตถุดิบเลย ส่วนลูกค้าของเราก็คือ นะคะ อันนี้เป็นถ้วยใส่น้ำปลาร้านะคะ จะไปคนน้ำปลาร้าด้วยเนาะ แล้ววันนี้ก็เป็นที่ใส่ช้อนส้อมนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูยอนะคะผ่านมาได้ไงเนี่ย โอเคพ่อเรา อันนี้นะคะ นี่จะเป็นแซลมอนนะคะ อันนี้คือเป็น
หิวข้าวเหรอดิ หนูกินอะไรอ่ะ
จินตนาการล้วนๆ
กินอะไร
อันนี้เป็นที่คีบค่ะ อันนี้เป็นที่ยำแบบที่ตักปลาร้าที่ยำ
มาเลือกเลย
นี่เป็นหมูยอค่ะ เป็นหมูยอ ซึ่งมาจากก้อนหินที่บ้านเราเอง อันนี้ก็จะเป็นแซลมอน อันนี้คือแพ็คมาแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวเราไปดูกัน น้ำปลาร้ากันค่ะ ซึ่ง เราจะเอาดินออกมา ดินตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันดินมันเป็นสีน้ำตาล อุ้ยมันหกอ่ะ เก็บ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  ไป เอาเลย ตูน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  ใส่เข้าไปนะคะ แล้วแต่นะว่าจะเอาเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะเอาแค่2ช้อนประมาณนี้พอเนาะ แล้วก็เอาอีกช้อนหนึ่งดีกว่า อีกช้อนหนึ่งของไม่เป็นไรหยอก เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำนะคะ คือโตแล้วทำตัวเหมือนเด็กเลยหยอกหยอกหยอก ไปกันเลยร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปดูกัน ไปดูกันว่าเราจะยำอะไร แล้วพ่อเราจะสั่งอะไร ไปดูกัน ค่ะคุณลูกค้าสั่งอะไรดีคะ
ยำปลาแซลมอนค่ะ
กับอะไรคะ
ยำหมูยอค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวทำให้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมูยอ อันนี้เป็นแซลมอนค่ะ อันนี้จะเป็นช้อนตักนะคะ อันนี้เป็น ผงชูรสค่ะ ซึ่งจินตนาการล้ำเลิศนะคะ แล้วก็เป็น ผักค่ะ ซึ่งผักเราหาได้แค่นี้นะ แล้วก็น้ำปลาร้าอันนี้ แล้วก็ ช้อนส้อม แล้วก็ที่ยำ แล้วก็ พริกหาได้แค่นี้นะคะ แล้วก็แคชเชียร์ อันนี้เป็นที่รูบัตรนะคะ ส่วนนี้เป็นแคชเชียร์คิดตังค่ะ ซึ่งมีเสียงจริงๆนะคะ ซึ่งแถมมาจากของเล่นที่มันเป็นผลไม้อะทุกคน คือมันมีเสียงแล้วก็มีแสงจริงนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้โอเพน นี่ ก็ปิดเข้าไป นี่คือได้ใช้ได้จริงๆนะคะ นี่ใช้ได้จริงๆแต่ว่าอาจจะทำไว้แบบนี้ก่อน ไปดูยำกัน เอาไปเสิร์ฟคุณลูกค้ากันค่ะ คุณลูกค้าค่ะยำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วคิดตังเลยคิดตังคิดตัง
เท่าไหร่คะ ช้อนไม่มีหรือคะยำอ่ะ
เอาช้อนแม่ ทั้งหมด100 บาทค่ะ
ฮะ
100 บาท
โอ้100เหรอ ฮะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปยำนะคะ ถ้าใครนะคะอยากให้มาทำคลิป แบบโรงเรียนไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ขอมาได้นะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ เอ้ย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครสั่งยำเลย ขาดทุนเลย เห็นไหมทุกคน ไปแล้วนะ